ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับ brinkkty and Friends สำหรับคลิปนี้นะคะเรามากัน ห้า คนแต่ว่ารอบที่แล้ว คิว แอนด์ เอ ไปแล้ว แต่ว่ารอบนี้มาเรื่องของความแบบว่าเรียกว่าเรื่องของแฟชั่นบ้าง
ของตกแต่ง
เราจะมาเปิดกู่ item เป็นพวกกระเป๋าแบรนด์เนมของชาวเราที่เรียกว่าเหมือนแบบ เอ๊ะ กูมี
กูก็มี
กูก็มี
กูก็ซื้อ
กูก็มีจ้า
ก็คือคลิปนี้เราจะมาเปิดกู่กระเป๋าแบรนด์เนมของกลุ่มเราให้นะคะ ว่าใบไหนที่แบบมีเหมือนกันมีซ้ำกันบ้างมีใบไหนที่อยากมาแนะนำเพื่อนๆเพราะคิดว่าเพื่อนๆที่ดูช่องอ่ะน่าจะอยากรู้กันนอกจากของบิงเพราะว่าบิงเคยทำไปแล้วเนาะอ่ะรอบนี้นะคะบิงมากับใครบ้าง
เฟิร์นค่ะ
เมลค่ะ ตูนค่ะ
ตอนค่ะ
เริ่มเริ่มจากใบที่ทุกคนมีก่อนแล้วกันอ่ะสามสองหนึ่งยกค่ะตริงก็คือโลเว่นะคะเป็นใบที่แบบอุปทานหมู่จริงเรียกได้ว่ามีทุกคนนะคะคนแรกที่มีก็คือพิงค์พอพิงค์มีเสร็จปุ๊บอ่ะบิง
อะไรที่
บิงปอมต่อ
ต่อ แล้วใครต่อฮะ
เพื่อนบอกว่าเออมันงดงามอ่ะเราก็งามกับเพื่อนนั่นแหละ
ก็คือของบิงกับเมลจะเป็นไซส์ small
ไซส์เล็กอืม
รู้สึกว่าคนแซ่บๆมันก็จะซื้อใบใบกลาง
อืมใบใหญ่ใบกลาง
ไม่ไม่เกี่ยวคนแซบถืออะไรก็แซบ
เออ
ของปอมกับตูนเป็น medium
อ้าวมึงไม่ใช่ไซส์ใหญ่เหรอ
มีเดียม
ไม่ใช่อันนี้
ไม่ไม่มีเดียม
medium
อ้าวแล้วมึงใครอ้าวแล้วไอ้
มันมีใหญ่กว่านี้
ตูนไม่ได้ใหญ่เหรอ
ตูนบอกมึงใช้ไซส์ใหญ่
ไม่ใช
ไม่ใหญ่มันเท่ากันดูดิ
่มีเดียม
A few moments later.
บ้าปะ
หอยตูนไซส์ใหญ่
เออกูว่าของไอตูนไซส์ใหญ่
อุ้ย ของไอ้
ใช่
เว้ย
ตูน
เว้ย
ใบนี้ที่ต้องมีเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าใบนี้จริงๆอ่ะเป็นใบที่เหมือนแบบพอเวลาเราแบบไปเที่ยวอ่ะจะพกใบนี้ไปค่อนข้างบ่อยมากเนาะอย่างทริปทะเลก็คือพกคือเรียกได้ว่าทริปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไปทุกที่พวกทริปเขาอะทะเลอะไรเงี้ยได้หมด
เออคือพกไปได้หมดเลยอ่ะมันใช้ค่อนข้างคุ้มเราก็เลยซื้อแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันใส่ของได้เยอะมากๆนะคะแต่ว่าข้อเสียคือมันจะเป็นเหมือนแบบถุงผ้าข้างในของมึงมีปะ
อืมใช่เป็นแบบนี้ซึ่งของอะก็จะกระจัดกระจายมากอืม
เออใช่มันก็จะแอบลำบากนิดนึงแต่ถือว่าถ้าถามว่าเป็นใบที่ต้องมีไหมก็ถือว่าเป็นใบที่ต้องมีนะถ้าใครหา prop แนวแบบ summer summer เนาะของบิงอะบิงซื้อมาอันเนี้ยบิงซื้อมาจากญี่ปุ่นตอนไปโอซาก้าก็จะประมาณหมื่นสามหมื่นสองประมาณเนี้ยที่ได้มา
หมื่นเก้าได้มาจากฟารินดา อันนี้ได้มาจากฟารินดา ใช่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 เออมีคนปล่อยแล้วก็เหมือนบอกว่าใช้ไปครั้งเดียวก็เลยแบบลองทักเขาไปดู
จริงเหรอ แล้วมึงอะ
ได้มาประมาณหมื่นสามกว่าๆมีคนปล่อยเหมือนกัน
อ่ะนี่ต้องจัดแล้วไหม
อืมอืมอืมเดี๋ยวต้องจัดอุปทานหมู่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อ
อุปทานหมู่ใบที่สองสามสองหนึ่งตริงใบนี้นะคะซื้อ <laughs> ทำไมวะมึงเหมือนมันหลังๆมันมาไงชักมูสใช่ไหมตอนแรกคือใบจิ๋วๆแบบที่ใส่เหรียญอะกระเป๋าใส่เหรียญบาทอะแล้วเขามีไซส์ใหญ่ออกมาก็เลยแบบ
อันนี้ก็ใส่ลิปสติกได้ปะ
แล้วทำไมเราต้องมานัดซื้อเหมือนกันวะงง
ที่มึงบอกว่ามึงเอาไหมกูจะสั่งแล้วกูก็เออเอา
เออ อันเนี้ย
ของกูกับตูนก็พร้อมๆกันเหมือนกูแบบซื้อก่อนแล้วตูนก็แบบไม่ได้ว่ะแซบกูต้องจัดอ่ะนี่ก็ซื้อตามเลยจ้า
ข้อเสียคือเรารู้สึกว่าอย่างใบเนี้ยมันเล็กมากๆคือมันเล็กจนแบบมันไม่สามารถใส่อะไรได้เลยนอกจากลิปสติกหนึ่งแท่งกับแบบแบงค์ที่พับไว้กับเหรียญแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นรอยง่ายมากแล้วมันก็
อืม
อืมใช่ใช่
สกปรกง่ายมากคือแบบโดนอะไรนิดนึงอะดำละ
อันนี้เรียกว่า
ไม่แต่ว่าส่วนตัวคือเรารู้สึกว่าอย่างใบเนี้ยมันจะมีความแบบเล็กไปนิดนึงแต่ว่าถือว่าสะพายแล้วสวยกว่าใบใหญ่นะ
แบกก็โอเคคือใส่ของได้เยอะแต่ว่าแบบมันสะพายไม่ได้จริงๆอย่างมันให้สายมาแต่พอสะพายแล้วคือเป็นไงตูน
ใหญ่ไป
ประหลาดมากเลย
สะพายสิ คือแบบหูมันแบบทิ่มไปแล้วอะ
ถือว่าต้องมีไหมอ่ะคนดูคนดูที่ดูทางบ้าน
ไม่ต้องไม่ต้องอันนี้เฉยๆเออไม่ต้องไม่ต้องไม่จำเป็นไม่จำเป็น
ไม่ต้องมีอันเนี้ยใบนี้ไม่ต้องใบนี้ไม่จำเป็นจริง
ใบต่อไปสาม สอง หนึ่ง อันนี้นะคะ Chanel Gabrielle นะคะบิงซื้อสีนี้มาจากร้านใน ไอ จี เป็นร้านมือสองนะคะคือสีของบิงมันจะเป็นสีที่เป็นสี season อะมันจะไม่ได้มีสีนี้ตลอดนะสีเนี้ยมันก็เลยจะค่อนข้างหายากแล้วเดี๋ยวนี้
อันนี้คลาสสิก
ใช่สีดำ
สีดำโซ่ทองแล้วก็เงิน
เหมือนแบบ
ใช่
ไซส์คลาสสิก
คลาสสิก
ส่วนตัวนะรู้สึกว่าไซส์ไซส์นี้สวยสุด medium มันจะใหญ่มากมันจะเหมือนเราแบกแบบกระเป๋าถือทำงานอะส่วนตัวที่ชอบใบเนี้ยพอรู้สึกว่ามันสะพายง่ายอะคือมันใส่ได้กับหลายลุค
ใช่มันสะพายได้สองแบบ
แล้วมันสะพายได้หลายแบบ
อย่าอย่าป้ายเยอะ
มันดูชิคเนาะ
อย่าป้ายเยอะ
ข้อเสียมันชอบหักปะของมึงหักปะ
มันชอบหยับๆของมึงเป็นปะ
เออเออมึงของกูยังกับขี้ตอนเนี้ย
ยับปะ เออ
<laughs> ข้อเสียคือส่วนตัวคือเอาเคยเอาไปต่างประเทศแล้วรู้สึกว่ามันหนักมากเพราะว่าโซ่มันหนักจริง
แต่ว่าชอบนะ รู้สึกว่า street ก็ได้แบบ
แซบ
แซบ
สีมันมีหลายโทนมากเพื่อนๆก็คือแล้วแต่ว่าชอบแบบไหนมันหวานๆก็มีแต่เรารู้สึกว่าแบบโทนแบบคลาสสิกไปเลยหรือไม่ก็แบบอะไรประมาณเนี้ยมันก็แบบใช้ค่อนข้างง่ายใบนี้ถือว่าถามว่าต้องมีไหมของ Chanel
ถ้าเถอะเออคนมีงบเยอะก็ซื้อเถอะ
ถืออืม
เอาจริงกิเลสย่อมระงับด้วยการซื้อ
มันคุ้มอ่ะ
ซื้อมาจากไหนใบนี้มึงได้มาจากไหน
ไปนี้เหรอฟารินดา
ฮะ
เฮ้ยกูก็ซื้อ
ไม่อะพูดถึงฟารินดาคือหลายคนอาจจะแบบถามว่าแบบเออมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเหมือน
เออฟาริดาคืออะไรอ่า
ไอ จี เพจที่แบบว่าบิงเคยแนะนำไปตั้งแต่คลิปที่แล้วที่เราเปิดกุ Chanel ไปแล้วใช่ไหมมึงตามไหม
ตามตามได้มาจากฟารินดาอยู่เหมือน
ตาม ตาม
อย่างของบิงถ้าเป็นมือสองอ่ะก็จะดูจากในเว็บนั้นเพราะมันเป็นเหมือนแบบมีคนเอามาฝากขายเยอะอ่ะ
แล้วมันอัปเดตทุกวันอัปเดตตลอด
อืมไขมันอ่ะ
ตริงอันนี้นะคะคือกุชชี่มามอนมามอง
มามง
มามงอ่ะเรียกได้ว่าออกมารุ่นเนี้ยทุกคนจัดคือเหมือนเป็นรุ่นที่ทำให้เราหันไปซื้อกุชชี่อ่ะหลังจากที่กุชชี่อ่ะหายไปนานมากๆแล้วอ่ะแล้วก็รุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่แบบทุกคนน่าจะซื้อกุชชี่กันเนาะเพราะรุ่นนี้จริงๆอ่ะบิงรู้สึกว่าใช้ง่ายมากใช้บ่อยมากของเพื่อนๆเป็นไง
พูดนั้นมา กุชชี่ หายไปนานมาก
เนามาก ไม่เราเวลาแบบสะพายข้างๆเสื้อสีเสื้อมันตกใส่ด้วยมัน
อ๋อเออเออ
มัน
มันดู
มัน
สีขาว
เออเออ
สี
มัน
มันดูด
มันดู
ดูสีไง
ใช่ไหมดูสี
ใช่ใช่ใช่ของปอมเป็นไซส์ใหญ่นะคะไซส์ยี่สิบหกน่าจะยี่สิบหกเพราะว่าซื้อเพราะว่ามันสะพายได้สองสายอย่างนี้จะสะพายอย่างนี้ก็ได้หรือว่าเอามาสะพายแบบนี้ก็ได้ตอนแรกก็จะซื้อไซส์บิงแต่ว่าเหมือนมันแบบมันใส่อะไรไม่ได้เนาะแล้วเราก็อยากได้ไซส์ใหญ่ไงก็เลยเออไซส์ใหญ่ไปเลย
ส่วนบิงอะซื้อไซส์เล็กเพราะว่าเป็นคนชอบกระเป๋าใบเล็กอยู่แล้วแต่อันเนี้ยข้อดีคือมันถือได้หลายแบบมากนะคือมันสามารถเอามาสะพายข้างก็ได้ใช่ป่ะแล้วมันก็พันสายแบบเนี้ย
ทำเป็น belt พันสายเป็นแบบ
เฮ้ยคือมันเก๋มากใบเนี้ยบิงรู้สึกว่าต
แซบแซบ้
องมีเนาะคือจริงๆอะอยากแนะนำทุกคนถ้าใครแบบมองหาแบรนด์ที่แบบเอ้ยใช้ได้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใบเนี้ยน่าจะประมาณ สองหมื่น นิดๆนะคะใช้ทนมากเนี่ยมันสามารถถือแบบนี้ได้เห็นไหม
นี่อย่างงี้ก็เก๋
น่ารัก
เออใช่แบบเนี้ยก็เก๋แล้วมันก็สามารถถอดแล้วก็แล้วมันก็สามารถ
Sorry
แล้วมันก็สามารถถอดแล้วก็เอามาแบบพันเอวอะให้เป็นเข็มขัดอะเป็น belt ได้นะแต่บิงรู้สึกว่าหนังมันก็จะมีความก็ทนอยู่นะกูว่าทน
แต่มันดูดสีอ่ะ
มึงก็ซื้อสีดำไปเลยแล้วกัน
ก็ play safe ก็ซื้อสีดำ
ใบต่อไปสาม สอง หนึ่งยกค่ะบอยคาวไซส์ยี่สิบสี่นะคะใบนี้บิงบิงเคยมีแต่ว่าบิงขายทิ้งไปแล้วเพราะว่ามันใหญ่ไปบิงบิงใส่แล้วแบบ
มันไม่เข้ากับบี
เออมันบิงมัน
ถ้าใครเป็นสาวไซส์ตัวเท่าเราคือใบเนี้ยก็จะไม่ได้แนะนำเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะมีความแบบใหญ่เกินไปนิดนึงเวลาถือ
อืม ก็รู้สึกว่าใบเนี้ยมันเป็นไซส์ยี่สิบสี่ใช่ป่ะทุกคน
อืม
ใบเนี้ยเป็นใบที่สามารถใส่ได้ง่ายใส่กับเสื้อผ้าสไตล์แบบคลาสสิกคลาสสิกวันธรรมดาชุดเรียบๆอะไรเงี้ยก็คือรอดเลยเป็นใบที่ควรมี
ใส่ของได้เยอะอันเนี้ยแต่อาจจะแบบเปิดปิดลำบากนิดนึงแต่ว่าใส่ของได้เยอะ
ใช่ตรงเนี้ยมันจะเป็นรอยหักๆนิดนึง
ราคา
สองหมื่นกว่า
สองหมื่น
สองหมื่นกว่า
กว่า
นิดๆเออไม่หลายแรงใบนี้
เออสองหมื่น
ถือว่าต้องมีไหมคะ
ต้องมี
ต้องมี
ค่ะ
หนึ่งสองสาม อันนี้นะคะอีกใบของชาโต้นะคะ เป็นใบที่แบบคนถามมาเยอะมากนี้จะราคาน่ารักลงมาหน่อย
อืม
เพราะว่าเป็นใบที่แบบอุปทานหมู่จริง ของบิ๊กซื้อมากับของเมลเหมือนกัน
ใช่
เป็น bucket ที่เป็นแบบใส่ของได้เยอะมากๆ แล้วก็เข้ากับชุดปะ
น้องๆโรย
ใช่เข้าง่ายแล้วก็เป็นใบที่แบบว่าสมบุกสมบันมากสามารถวางตรงไหนก็ได้เลยเพราะว่าราคาน่ารักแล้วเขาก็ทนมาก
เออ อืม เอาง่ายๆคือถ้าใครชอบโทนโทนเนี้ยมันจะมีความแบบคือๆกันอะอันนี้ราคาไม่เกิน
อืม
หนึ่งหมื่นบาทนะคะใบนี้
แล้วก็ดีตรงที่แบบมันมีรูดๆอะของไม่หายเลย
ใช่ใบต่อไปของชาโต้ที่เหมือนกัน
ขนมจีบ
ของบิงสีชมพู
ของบิ๊กสีชมพูอ่ะใบนี้มันยังไงแม่
ใบเนี้ยคือรู้สึกว่าเหมาะกับหน้าหนาวปะสมมติแบบใกล้ๆเทศกาลแบบคริสต์เมืองคริสต์มาสดูแบบสะพายไปได้เพราะมันมีความเก๋คือตรงนี้ก็คือถือเป็นอย่างนี้ได้อย่าง
เออ ใช่
เอาขนออกมาได้อันนี้ได้มาเพราะว่าบิงซื้อให้มาของวันเกิด
นี้ได้ดำ ของขวัญวันเกิด แต่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันเก๋ตรงที่แบบถ้าลองเทียบกันสามใบจะรู้สึกว่ามันให้ความเป็นคนละแนวกันเลยถึงแม้จะเป็นกระเป๋าทรงเดียวกันแต่ว่าสีที่เขาเลือกมามันทำให้แบบออกเป็นแนวหวานแนวอะไรแบบนี้ได้เลยอะ
เออ เออใช่ อันนี้ประมาณ สี่พัน สี่พันเก้าร้อย ป่ะราคาโอเค แล้วมึงว่าน่ารักว่าใส่ง่ายนะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งแบรนด์ไทยที่แบบคนน่าจะชอบกัน
น่ารัก
เพราะเขาใช้ทุกที่จะมีคนถามตลอดว่าของอะไรอ่ะ
อืม
ใบต่อไปค่ะ ตริงใบนี้นะคะ Celine Ava Bag นะคะ เป็นใบที่อุปทานหมู่มา ก็คือเห็นตูนใช้ก่อนแล้วเราก็ไปซื้อตามเนาะ มันยังไงแม่ มันยังไง
คือของมันต้องมีอ่ะอันเนี้ย
เออ
คือแบบวินเทจคือกำลังมาเด้อแบบดีมากอ่ะ
สืบเนื่องมาจากว่าลิซ่าใช้ปุ๊บ Celine ก็คือตอนแรกคืออาจจะแบบเฉยๆใช่ไหมแต่พอเห็นใบนี้แล้วแบบเอ๊ะหรือมันต้องมีมันใส่กับชุดได้แบบหลากหลาย
หลากหลาย
ในช็อปถือเป็นราคาที่แบบโอเคมากๆเพราะตอนแรกอาจจะคิดว่าราคาแรงกว่านี้ใช่ป่ะแต่ในช็อปอันเนี้ยสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทมันทนมากมึงมันไม่เป็นรอยเลยเว้ยใบเนี้ย
มึงหันไปหาไอ้เฟิร์นเดี๋ยวกูใกล้ละ
แต่ว่าตอนนี้
อ่ะใบต่อไปตริงใบนี้นะคะอันนี้เป็นหลุยนะคะรุ่นเลลาบวช ไอปอมพูดนี้
รุ่นลาบัวค่ะ
อันเนี้ยบิ๊กอยากได้มากๆคืออยากได้ตั้งแต่นานมากๆแล้วแล้วก็ไปตามหาที่แบบรัสเซียแต่ว่ามันไม่มีมันแบบหายากมากๆนะคะคือจะบอกว่าอันเนี้ยที่เราตัดสินใจซื้อเพราะว่าเราไปเห็นเซเลบถือแล้วเรารู้สึกว่าโอ๊ยมันน่ารักอะมันแบบใช้ง่ายอะแต่ว่าคือมันใส่อะไรไม่ได้เลยเห็นว่าข้างในเป็นอย่างเงี้ย
เออมันยังหลายช่องเออไม่ได้เปิดเข้ามาเลย
เออตอนแรกคิดว่าเปิด
เอาง่ายๆคือมันเหมือนแบบใส่ได้แบบพวกเศษตังเศษเหรียญแล้วก็แบบลิปตรงลิปติกอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆแล้วมันก็แอบแบบ เปิดยากปิดยากนิดนึงส่วนตัวก็คือมันเป็นกระเป๋าที่เป็น prop นะคะมันไม่ได้เอาไว้ใช้งานจริงๆใส่เข็มขัดได้เออเห็นป่ะทุกคนปัญหาคือราคาใบนี้มึงได้มาเท่าไหร่
ขัดใช่เป็นแบบคาดเอว ห้าหมื่น
เออประมาณเนี้ย
ห้าหมื่นกับไซนี้แอบเจ็บปวดนะเว้ย
อ่ะแล้วทำไมถึงซื้อใบใบนี้นะ
อุปทานหมู่
อืมอุปทานหมู่มโนเพื่อนบอกว่าดีเราก็เออดีอันนี้เรียกอะไร
โอ้ไปทำหมู
วาย เอส แอล Walk
วอล์กปะ
Walk
จริงๆอันนี้ซื้อตามบิงว่ะคือเราซื้อตามบิงเพราะว่าเราอยากได้กระเป๋าใบเล็กๆที่แบบใส่อะไรได้สมมติว่าออกไปเที่ยวอย่างเงี้ยกลางคืนใช่ปะใส่แค่บัตรใส่แค่ลิปสติกใส่แค่โทรศัพท์แค่นี้ก็ไม่ต้องหิ้วเยอะก็เลยซื้ออันนี้มา
ของปอมเป็น small ป่ะหรือ mini ของของเขา
ใช่
medium อ่ะ
น่าจะไซส์เล็กกว่าบิง
อันนี้ medium อันนี้ก็จะอารมณ์เรียบหรูอ่ะอันนี้คือถ้าสมมติว่าไปงานแต่งก็คือจะเก๋มากชอบมากๆเลยนี้ราคาไม่แรงด้วย
แล้วมึงจะเปิดเปิดปิดปิดกันอีก
จริง
แป๊บนึงสิหนังดีด้วยนะหนังแบบ
นานไหมวะ ใช่หนังเป็นแบบ
เออหนังโคตรทนเลยอ่ะ
หนังทน
เป็นหนังเหมือนคาเวียร์ปะ
หนังทนมากใช่
เออคาเฟีย
กูจะบอกให้ว่ากระเป๋าใบนี้คืออะไรรู้ปะ
อืม
กระเป๋าสำหรับนักท่องราตรี
เออใช่
อ๋อ
อันนี้ตอบโจทย์จริง
โอเค
ใบเนี้ยคือท่องราตรีบ่อย
ใช่ รู้ด้วย แล้วก็เก็บของได้หมดไง
นะใช่อีกอย่างหนึ่งคือวางบนโต๊ะเหล้าหกเบียร์เลอะปัด
ไม่เป็นไร
ช่างมันไม่เป็นไรมึงเช็ดทีเดียวเพราะว่าใบเนี้ยมันไม่ซึมเก็บของได้เยอะด้วยข้างในมันเป็นช่องๆแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวเปิดให้ดู
เก็บการเรียบร้อยอ่ะเออ
ใส่บัตรได้เป็นสิบใบอ่ะ
อืม
พราด้าเขาเรียกว่าอะไรนะ
โฮโบใบนี้นะคะ Prada Hobo เป็นใบที่เหมือนแบบ Prada มา re-edition แล้วแบบว่าขายดีเทน้ำเทท่านะคะซึ่งเราก็ตกเป็นเหยื่อการตลาดหนึ่งคนสองคน
สองคน
ไม่ตอนแรกเกือบตำแล้วแต่ว่ามันหาไม่ได้เลยแล้วช็อปแพงมากเพราะว่ามันราคามัน
ใช่ช็อปแพงมากทุกคนรู้ป่าวว่าใบเนี้ยช็อปไทยตอนแรกไอตูนซื้อหมื่นเก้าอะหลังๆเข้าไปถามคือแบบสองหมื่น up อะสอง
สองกว่าซื้อไม่ละ
ซึ่งมันแบบมันแพง
คือแบบ
ซื้อไม่ได้แล้ว
ไปอ่ะ
ราคาแบบแรงแรงกล้ามากแต่ฉันได้มาในราคา
แพงไป
หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเพราะว่าซื้อมือสองมาแล้วสภาพดีมากเป็นสีชมพูแต่จริงๆรุ่นเนี้ยถ้าจะซื้อของ Prada สีสี
แนะนำให้เป็นซื้อสีสี
ซื้อสีสีเออ
เออ น่ารักถูกสีสี
สีน่ารัก
เออ
น่ารัก
ไม่แต่เอาจริงๆตอนแรกคิดว่ามันใช้ยากเฮ้ยแต่มันใช้ง่ายว่ะ
แล้วมันทนด้วย
แล้วมันแบบอย่างเงี้ยมันอย่างงี้มันอย่างงี้ได้อะเข้าใจว่ามันแบบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้น่ากู
โดนนงโดนน้ำเนี่ยก็คือได้หมดเลยก็เลยเป็นใบที่แบบเออใช้บ่อยนะหลังๆก่อนจากกันไปค่ะอยากให้ทุกคนหยิบกระเป๋าที่คิดว่าแบบอยากแนะนำคนที่ดูคลิปนี้ว่าใบไหนที่คิดว่าเป็นที่สุดของเพื่อนๆแต่ละคนแบบเฮ้ยมึงต้องมีอ่ะ
ใช้บ่อย
มาห้าสี่สามสองหนึ่งชู
คือเป็นคนมีไซส์จี้เรารู้สึกว่าใบเนี้ยไซส์กำลังพอดีราคาดีไม่ต้องรักษาเยอะที่สำคัญคือมันถือแล้วมันดูแบบส่งเสริมให้เราดูแพงขึ้น
ชอบแบบนี้เพราะว่าหนึ่งถือได้หลายแบบสองแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
เที่ยวบ่อย
เที่ยว
เที่ยวบ่อยกระเป๋านักท่องราตรี
เอ อกระเป๋าบอกลักษณะนิสัยแหละกูอะหนังดีอ่ะหนังมันแบบสมบุกสมบัน
ใบนี้ค่ะเพราะว่าอันเนี้ยใช้บ่อยสุดแล้วตั้งแต่ที่มีกระเป๋ามาเวลาแต่งตัวชิลๆอย่างเงี้ยกางเกงเสื้อยืดคือหยิบใบนี้ก็คือเข้าเพราะว่าเออใส่ของได้เยอะเนาะ
ชอบใบนี้เพราะว่าใช้บ่อยสุดเหมือนแบบวันไหนแบบออกมาแต่งตัวชิวๆก็คือใช้ใบนี้แล้วก็คือเหมือนแบบโยนทิ้งๆขว้างๆได้เพราะแบบไม่ต้องกลัวหนังถลอกหรือว่ายังไง
ใบนี้เพราะว่า
เพราะว่าเหอะ
เออรู้ได้ไงอะเราเป็นคนไม่รักษาของไงแล้วเป็นใบที่แบบทรงแบบแข็งตลอดเวลาแล้วก็หนังมันไม่เป็นรอยด้วยคือโดนอะไรก็แบบโอเคโอเคได้ได้หมดจัดไปน้ำเนิมได้หมดฝนตรงฝนตกช่วงนี้ก็คือใบเนี้ยตอบโจทย์แล้วใบไหนที่คิดว่าแบบซื้อตามมาแล้วรู้สึกว่าอย่าหาทำสามสองหนึ่ง
เกินราคา
ไม่เออมันราคามันไม่ค่อยแบบ
คือบิงรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่แค่ใบเล็กเหมือนแบบใบเล็กแบบเนี้ยแต่อันเนี้ยมันใส่ของไม่ได้ไงแล้วแบบมันลำบากด้วยเวลาจะชงจะใช้อะไรเงี้ยและอย่างหนึ่งคือเราซื้อผิดสีไงจริงๆถ้าจะซื้อซื้อสีอื่นไปเหอะเพราะสีขาวมันสกปรกมากๆ
หนังมันไม่ได้ขนาดนั้นมันเลอะง่ายแล้วแบบดูดสีแบบเลอะไปทางกระเป๋าแล้วรู้สึกว่าไม่คุ้ม
ซื้อทำไมเนาะ แต่ง
แต่รู้ว่าใบเนี้ยเหมาะอะไรรู้ว่าเหมาะกับเวลามึงเดินขึ้นสะพานลอยคนเดียวแล้วมีคนจะกระชากกระเป๋าอะมึงก็เลยว่าฟาดทีนึงแบบหน้าหันอะ
กล้าอย่างวะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็พาเพื่อนๆมาเปิดกุกระเป๋าแบรนด์เนมของกลุ่มเรานะคะว่าอะไรเป็นการอุปทานหมู่ที่แท้จริงก็คือนี่แหละค่ะการอุปทานหมู่ของพวกเราหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยจ้าสำหรับวันนี้อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กด
แชร์